เรากลับมากันใน Project Playtime นะครับ เมื่อวานได้เล่นตอนประมาณห้าทุ่มนะฮะในคลิปเมื่อวานได้เล่นรอบหนึ่งแล้วก็เล่น tutorial นะครับ เมื่อวานยังมี bug อยู่บ้างนะ วันนี้อาจจะแก้ไปแล้วมั้งไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ คือเป็น bug ที่สำคัญด้วย เพราะว่าเราโดนจับข้างล่างโดนขังเอาไว้แต่ว่าเราตีฮักกี้ไม่ได้นะครับ แต่ก็ยังพอเล่นได้อยู่เมื่อวาน วันนี้จะลองมาดู skin หน่อยนะฮะว่า skin มีอะไรบ้างนะครับ ใช้เหรียญ Playtime Point คืออันนี้ แล้วก็มี ticket นะฮะ ticket ได้จากการเล่นเกมเมื่อวาน อันนี้เป็น skin ของผู้รอดชีวิตใช่ไหมเนี่ย ใช่ Mommy Long Legs อันนี้น่าจะเป็นของฝ่าย hunter นะครับ ฝ่ายผู้ไล่ล่านะฮะ ส่วนสีอันนี้น่าจะเป็นของผู้เล่น โอเค มา อันนี้ก่อนเลย แล้วก็ Mommy Long Legs คือแต่งตัวเป็นแบบเป็น Mommy Long Legs ได้ อ่า แล้วก็อันนี้ Kissy Missy อ่ะฮะ อันนี้ของผู้ไล่ล่านะฮะ แล้วมืออันนี้ไม่สวยอ่ะ เดี๋ยวรอก่อน แล้วอันนี้ทำไมเปิดไม่ได้ skin hand grab pack ทำไมผมเปิดไม่ได้อ่ะ นี่ หัวของ Mommy Long Legs <laughs> แล้วตัวล่ะ ตัวมีชุดให้เลือกฮะ Mommy Long Legs อ่า ต้องสีชมพูใช่ไหม ไม่มี กางเกง อ๋อ แต่งสีตัวละครได้เอ้นี่เข้ากัน สีชมพู ส่วน skin ของผู้ไล่ล่า เรามี Boxy Boo นี่ ฮักกี้ เออ ฮักกี้ดูหลอนกว่า movement ของฮักกี้มันดูน่ากลัวนะฮะ แต่เจ้า Boxy Boo คือแบบช้าๆ แต่กระโดดไกล เมื่อวานกระโดดมา ฮักกี้แล้วก็ Mommy Long Legs มีสามตัวให้เลือกเล่น โอเค เกมเริ่ม เดี๋ยวนะ ผมได้เป็น <laughs> ผมได้เป็น Boxy Boo เหรอ เออเออมามามาอันนี้แหละ อันนี้แหละ <laughs> Boxy Boo มาแล้วครับ พวกนายอยู่ไหนกัน เอ๊ะ พวกนายไม่ได้สิ มีแค่คนเดียวจริงๆด้วย <laughs> ทำไมเกมถึงเริ่มได้ล่ะ ไม่ต้องหนีไม่ต้องหนี มาทำ quest เออ มามามา ไม่ต้องหนี Boxy Boo ใจดีวันนี้ มาอยู่เป็นเพื่อน มาอยู่เป็นเพื่อน แก้ puzzle เลย แก้ puzzle เลย แก้ puzzle สิ จะไปไหนเนี่ย แก้ puzzle สิ มาแก้ puzzle ไปตรงนู้น เออ ไปแก้ puzzle <laughs> อะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวนะกด shift เป็นการ อ๋อ พุ่งตัว กด shift พุ่งตัวอย่างงี้ อือตี้กระโดดไปไกล อุตส่าห์ได้เป็นนะ ไม่ได้เล่น ไม่มีคนเล่นด้วย อ๋อ หยิบได้ ดึงได้ ดึงได้ ขอ test หน่อยนะเพื่อน test นิดนึง อ๋อ ดึงอย่างนี้ได้ โอเค โอเค กด G อ๋อ กด G คือพังตู้ โอเค skill คือกระโดด อืม เพื่อนต้องทำอย่างนี้กี่ตู้นะ หกตู้ ห้าตู้ หกตู้ ไม่น่าจะไหว อ่ะเพื่อน เราไปเล่นห้องอื่นดีกว่านะ เพื่อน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 ทำไมตีไม่โดน ทำไมตีไม่โดน เออ เออ เพื่อน มานี่ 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 นี่ นี่ โอเค หาห้องใหม่ดีกว่า เอาอีกแล้ว เพื่อน เพื่อนเราขอโทษ เราขอโทษ คือคือเข้าใจไหมว่าเรามีอยู่สองคนในห้องไงเราต้องหาห้องใหม่เพื่อนอันนี้มือใครเนี่ย อ่าโอเค มา ไม่ได้เป็นฮะรอบนี้แต่ว่าเพื่อน อย่ารีบออกเกมนะเพื่อน กลับมาในโรงงานฮะ อ่ะเรามาทำนี้ดีกว่า ใกล้กับตู้แอบ ซอน ซอนโด ฮักกี้ซอนโดซอน ฟาฟาโดโอเคเสร็จไปหนึ่ง ต่อไปอันนี้ อันนี้อ่ะฮะอันนี้ง่ายสุด อืม เพื่อนออกไปคนหนึ่งเหรอ เพื่อนออกไปคนหนึ่งอ่ะ เนี่ยพอออกไปคนหนึ่งแล้วเกมมันยากนะฮะ เกมมันจะยากมาก โอเคสองอัน สุดท้ายด้านนี้อืม ต้องดูไอ้ไก่ โอ้ยอันนี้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  โอ้ยอันบน เดี๋ยวนะเมื่อกี้ฮักกี้ไม่เหรอทำไมกลายเป็น Mommy Long Legs นี้อัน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 นี้แล้วก็ อันนี้อ่ะฮะ ใช่ไหมตอนแรกฮักกี้วุกกี้นี่ เปลี่ยนตัวได้ด้วยเหรอ โอเคคนเดียวเลยฮะตู้นี้ สุดยอดมาก เอาไปฝาก เอ่อ ตรงไหนใกล้สุดโอ้ ว้า ไม่ โอ้ คนอื่นก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ เออขอฝากก่อนขอฝากก่อน อืม อ่ะ อ่ะอ่ะ โอ้ย อืมเออ เออเออจุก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  จุกจุกจุก ประตูปิดอยู่ไหนประตู ประตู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  เออไปไหนละ ไปไหนละมองไม่เห็น โอเคโอเค อ่ะ เดินไปสั้นดีกว่าอ่ะอยู่นู้นอยู่นู้นอยู่ตรงนู้น แอบแอบก่อน ได้สองชิ้นแล้วฮะ เหลืออีกสี่ชิ้น โอเค ไปละ เฮ้ย เป็นไงนี่ skill มา ต่อมาตรงนี้ เอ๊ะ อันนี้ตู้ที่เราทำใช่ไหม อันต่อไป อันต่อไป อือฮึ อ่าฮะ อ่าฮะ เพื่อนล้มอยู่นู้นฮะ เอ้า fail ได้ไง เฮ้ย fail ได้ยังไง <laughs> มัน fail ได้ยังไงเมื่อกี้ What อะไรเนี่ย กดช้าเหรอ ก็ไม่ช้านะ เกมแหลกแน่เลย เพื่อนล้มอยู่ตรงไหนตรงนู้นตรงนู้นไปช่วยเพื่อนโอ้ยโอ้ยมือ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  เฮ้ยเดี๋ยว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 แอบตู้แอบตู้ กั้นหายใจกั้นหายใจ ตรงนี้ ตามมาแน่เลย ตามมาแน่เลย โอเค โอเค ไปไปเร็ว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  โอ้โห คนอื่นไม่ทำงานเลยเหรอ น่าจะกระโดดอยู่แถวไหนสักที่หนึ่งอย่าบอกว่าเฝ้านะ อย่าบอกว่าเฝ้านะ โอเคโอเคเตรียมตัวออก อ่ะ เพื่อนไม่ทำงานเลยโอ้โห โอ้โห เดี๋ยวจุกเดี๋ยวจุก จุกจุก เอออยู่ข้างบนสวัสดีสวัสดีครับ Mommy Long Legs โอ้ยโดนได้ไง ไม่มีเสียงการตีเลยอ่ะ อ๋อโดนเรียบร้อย จะมีใครมาช่วยไหม อืมอืม เออ จะมีใครมาช่วยไหมตั้งสี่คน น่าจะไม่มีใครมาจริง <laughs> ดูท่าทางแล้วพึ่งใครไม่ได้เลยเซิร์ฟนี้ puzzle ก็ไม่เก็บ สองชิ้นเท่าเดิม อ่ะดึงแล้วโอเค โอเคขอบคุณเพื่อน ได้เวลาทำงานต่อข้างล่าง ตู้ไหนนะเมื่อกี้ตู้นี้หรือเปล่า ตู้นี้ทำแล้วโอเค อันนี้คือมันตู้ทางเข้าเลยนะฮะ โอ้ย Mommy Long Legs มาอีกแล้วอะ มือยาวมาเลยอะ โอ้ โอ้ย มันมองยากมากเลยนะว่า ว่าเขาอยู่ตรงไหน ผมโดนจับรอบที่สองก็ยังไม่มีใครทำงานเสร็จ ไม่มีใครโดนไล่เลย ยังอยู่ปกติสุขกันหมดแต่ไม่มีใครมาช่วย ฮัลโหล อ่ะฮักกี้มา ไม่น่าจะรอดห้องนี้ เออ เฮ้ยเป็น monster ไหมเป็นครับ อ๋อคือถ้าเกิดเพื่อนออก เราจะได้เป็น มา Boxy Boo กำลังโกรธมาก <laughs> เมื่อกี้ เมื่อกี้ ไม่มีใครมาช่วยเลย ได้เลยพวกนาย พวกนายต้องเจอกับ Boxy Boo พวกนายใจร้ายมาก อยู่ไหนกัน อยู่ไหนกัน ต้องดูรอยเท้าด้วย ดูเสียงแจ้งเตือนดูรอยเท้า อยู่ตรงนี้ใช่ไหมตู้นี้หรือเปล่า ตู้นี้หรือเปล่า ตรงนู้น อืม อยู่ตรงนี้นี่นี่นี่โอ้ยมันมองยากมากฮะแบบนี้ <laughs> มองยากมาก รอยเท้าทางนี้ เออ ไปไหนไปไหน เออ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  ยังไงไปไหนละ เอาอ๋อหยิบได้โอเค ไม่ต้องดิ้นเลยนะ มานี่เลย ตอนเราล้มไม่ช่วยลงไปซะ อีกสองคน อีกสองคน อยู่ตรงไหนกัน <laughs> มองยากมากมันไม่มีให้ปรับความสว่างนะฮะ ไปแล้วหนึ่ง ไม่ได้นายจะจบเกมแบบเวลาหมดไม่ได้ พวกนายต้องเจอ Boxy Boo อยู่นู้นอยู่นู้น ทีมเวิร์กเป็นศูนย์ทีมนี้ ตอนแรกมาก็โอเคอยู่นะ ไปไหนไปไหนข้างบนข้างล่างคนหนึ่งข้างบนคนหนึ่ง อ่าฮะอ่าฮะ ไปไหนครับโอ้ยติดโอ้เกม ปิดประตูเหรอปิดประตูเหรอปิดประตูเหรอ มานี่เออเออ เออติดอะไรเนี่ย เอ้ย เออมานี่ เออเออเออ <laughs> ไหน ตัวอยู่ไหนโอ้เกมมันวองกี้วองกี้มากเลยอะ อยู่ไหนเนี่ยอ๋ออยู่นี่ อ่ะเหลืออีกหนึ่ง มาสิมาอีกคนหนึ่งมาช่วยเพื่อนมา จะมาช่วยเพื่อนไหม เพื่อนนายอยู่ตรงนี้ ไปไหนไปไหนไปไหน ไปไหน เรียบร้อย <laughs>